ครับ วันนี้มาพบกันแล้วนะครับอาร์มอสังหา วันนี้เรามีที่ดินแปลงใหม่สองสองแปลง แปลงละประมาณ หนึ่งร้อยสี่ ตารางวานะครับเนี่ยทางซ้ายดูเป็นสองแปลงนี้นี่แปลงที่หนึ่งกับแปลงที่สองนะตรงนี้มีสองแปลงสองล็อก เราจับมาสองล็อกแปลงนี้เราจับมาเพื่อพัฒนาเป็นบ้านพักพูลวิลล่านะตอนนี้เรากำลังทำบ้านขายบ้านพักพูลวิลล่าใช้สามนอนสามน้ำนะครับพร้อมสระว่ายน้ำขนาดสามคูณเจ็ดแล้วมี ดาดฟ้านะดาดฟ้าไว้ชมวิวถ้าแพนไปทางนี้เราจะเห็นนะ ห่างจากทะเลประมาณแปดร้อยเมตรใช่ครับเนี่ยวิ่งตรงมาเลยเนี่ยจะเป็นหาดบางเกตเป็นหาดที่หาดทรายขาวและสงบ ถนนเนี่ยดูง่ายๆอันนี้ดูง่ายๆดูจากหลักตรงนี้เนี่ยคือถนนเก่าเขาอะเป็นสองเลนเขาเตรียมขยายเป็นสี่เลน นะครับตรงนี้จะเป็นถนนสี่เลน อนาคตพื้นที่นี้จึงเป็นพื้นที่ที่ดีมากเป็นทำเลทองที่ดีมากราคาตอนนี้มันจับต้องได้แต่อนาคตผมรับประกันนะว่าที่ดินผืนนี้จะมีราคาเท่าอีกเท่าตัวขึ้นอีกเท่าตัวแน่นอนรับประกันได้เลยนะครับแผนแปลงนี้บ้านเนี่ยที่ดินหนึ่งแปลงของเราเนี่ยจะยาวหน้าฟ้างประมาณสิบหกเมตรลึกยี่สิบหกเมตรนะครับหน้าฟ้างสิบหกเมตรลึกยี่สิบหกเมตรตอนนี้มีลูกค้าสนใจอยู่หนึ่งหนึ่งหนึ่งหลังแล้วซื้อที่ดินพร้อมปลูกบ้านหนึ่งหลังโครงการนี้เราให้ผ่อนด้วยคือผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หนึ่งปีหรือสิบสองเดือนเนี้ย presale อะ ราคาบ้านเราเปิดอยู่ที่ประมาณห้าล้านสี่เงินดาวน์หนึ่งล้านสี่แสนบาทนะครับเหลืออีกสี่ล้านเนี่ยเราให้ผ่อนสิบเอ็ดเดือนหรือสิบเดือนก็ได้ นะครับ ผ่อนตกเดือนเฉลี่ยประมาณเดือนละสี่แสนเนาะ สบายๆสำหรับนักธุรกิจนักลงทุนไม่ต้องเข้าแบงก์หรือไม่ไม่ต้องใช้เงินก้อนจะโอนที่ก่อนก็ได้หรือว่าจะแบ่งจ่ายไปแล้วโอนทีเดียวก็ได้แล้วแต่นะครับถ้าคุณโอนที่ก่อนเนี่ย เราก็ทำออกใบอนุญาตเป็นชื่อคุณไปเลยทีเดียวนะครับออกใบที่เป็นชื่อคุณไปเลยแล้วคุณก็แบ่งจ่ายแบบเป็นงวดในการก่อสร้างเนี้ยทำในตรงนี้ยังเป็นพื้นที่ที่มีบ้านพักพูลวิลล่าเนี่ยค่อนข้างน้อยการแข่งขันค่อนข้างน้อยแต่ค่าต่อต่อหลังต่อคืนในการเช่าเนี่ยได้ราคาค่อนข้างสูงกว่า ฝั่งทางอ่าตลาดชะอำนะเพราะนี้เราใกล้หาดใกล้หาด ใกล้ชายหาดได้ยังไงเนี่ยอย่าลืมฝากติดตามเพจอาร์มอสังหาเพชรบุรีหรือ TikTok ด้วยนะครับอาร์มอสังหาเพชรบุรีขอบคุณครับ